ชุดนี้นะคะจะเป็นเพลาท้ายใหม่มือหนึ่งนะคะ เป็นเพลาท้ายจีนนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเพลาท้ายไซส์เล็กนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ เหมาะกับรถที่ต้องการกระบะความกว้างไม่มากเท่าไหร่นะคะสำหรับเพลาเส้นนี้นะคะ เมื่อวัดจากด้านหลังดุมเบรกด้านนี้นะคะไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 95 เซนติเมตรนะคะ ระยะห่างจากด้านหลังดุมเบรกด้านซ้ายนะคะ ไปจนถึงกึ่งกลางลูกเฟืองฝั่งนี้นะคะ อยู่ที่ 36 เซนติเมตรจากกึ่งกลางลูกเฟืองไปจนถึงดุมอีกด้านหนึ่งนะคะ อยู่ที่ 59 เซนติเมตรนะคะ ความยาวรวมก็จะอยู่ที่ 95 เซนติเมตรนะคะ ลูกเฟืองเยื้องซ้ายนะคะสำหรับเพลารุ่นนี้นะคะ ระยะห่างรูน็อตของเพลาค่ะ วัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตจะเป็นแบบ4รู100นะคะ ไซส์ดุมจะเป็นดุมไซส์แบบนี้นะคะ ต้องใช้กับล้อขอบ 12 เป็นต้นไปนะคะ ลูกค้า ให้ดูหน้าตาของเพลานะคะ นอกจากตัวชุดเพลาแล้วนะคะ ทางร้านก็ยังจัดเป็นชุดเบรกมือนะคะ แถมไปให้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นครบชุดแบบนี้นะคะสำหรับนำไปติดตั้งใช้งานได้เลยนะคะ กรณีที่เรานำไปติดตั้งนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการใช้ตัวสโลหน้าเพลานะคะ เราสามารถใช้ตัวเพลากลางสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ใส่เข้ากันกับตัวเพลาท้ายได้เลยนะคะ รูยอยตรงนี้นะคะ เป็นไซส์ 20 มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งเข้ากันกับแกนตรงนี้พอดีนะคะ สามารถเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนลูกค้าที่ต้องการใช้ตัวสโลหน้าเพลานะคะ หน้าตาของสโลหน้าเพลาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านท้ายนะคะ จะเป็นรูขนาด 20 มิลนะคะ ซึ่งเข้ากับตัวแกนตัวนี้ได้เลยนะคะ เวลาเราติดตั้งเราก็จะเสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ลูกค้าก็จะได้ตัวสโลหน้าเพลาไปเลยนะคะ วิธีการติดตั้งนะคะ เราก็จะวางเพลานะคะ ต่อด้วยตัวสโลหน้าเพลาแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปที่เพลากลางแบบนี้นะคะ เราก็จะต่อไปที่เกียร์ฝากด้านหน้านะคะ เราก็จะทำงานต่อเนื่องไปแบบนี้นะคะ สำหรับตัวล้อนะคะ ถ้าลูกค้ามีเป็นกระทะเหล็กขอบ 12 เก่าญี่ปุ่นอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะยังไม่สามารถใช้กับตัวเพลาแบบนี้ได้เลยนะคะ เนื่องจากรูตรงกลางตัวนี้นะคะ จะค่อนข้างแคบนะคะ ทางร้านก็จะแนะนำว่าลูกค้าต้องไปคว้านรูตรงกลางแบบนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อให้ขนาดเนี่ยกว้างขึ้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ 69 มิลลิเมตรนะคะ จึงจะใส่คู่กับเพลาท้ายแบบนี้ได้นะคะ เพลาท้ายสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้เพลาท้ายเปล่าๆ อยากได้เพลาท้ายพร้อมกับเพลากลางสำเร็จรูป หรือว่าจะจัดไปพร้อมกับชุดสโลหน้าเพลาชุดเกียร์ฝากนะคะ ทางร้านก็มีจัดให้นะคะ สนใจแบบไหนนะคะ สามารถทักแชทแจ้งได้เลยนะคะ